ตายแล้ว ชู้กับบ่มี แสบหลังแสบตาไปเบิดเลยค่ะ เอาคือสิไห้ละบ้านน่ะ อันนี้ค่อยพูดจากใจไงคือครอบครัวหนึ่ง <coughs> ค่อยว่าในฐานะแม่ฐานะครอบครัวนั่นแหละ ค่อยก็บอกแล้วไงลูกรักใครเขาก็รัก พี่ๆถามว่าโชคดีไหม ค่อยตอบได้เลยว่าโชคดีนะที่เจอพวกค่อยนะ ครอบครัวน้องยูเนี่ย เศร้าเผาถอ พี่น้องว่าเจ้ายาอย่าน้ำข่อยเลยก็ยังไงน้ำขยะ ตื่นกันมาค่อยแสบสะบัดเลย อยู่นี่มันมีรถเก็บขยะ ของข่อยเนี่ยพ่อจอยจัดการแบบใดก็ไม่รู้นะ ค่อยไม่มาบ้าน3 เดือนแล้วเพิ่งรู้อ่ะโอ้มาแบบบิ๊กคลีนนิ่งตั้งแต่ตี 1จนถึงตี 3นั่นแหละ ใครก็ได้นะถ้าเกิดว่า คิดว่าเขาจะคิดตาม ก็ไม่ใช่ว่าให้ลูกคิดอะไรหรอกลูกก็มีคิดสองฝั่งเข้าใจลูกเหมือนกันอันนั้นก็เข้าใจลูกนะแต่ไม่เป็นไรเราจะกลับไป standby คุณตัดสินใจยังไงตัดสินใจมาคุณไหวก็คือคุณไปต่อคุณไม่ไหวก็คือคุณหยุดนะ แค่นั้นอย่าล้มบนเวที มันล้มแล้วมันล้มเลย ไม่มีใครช่วยเราได้ร่างกายเราเราต้องประเมินให้ได้นะลูกบอกละ <coughs> ประเมินให้ถูก อย่าเอาความใจอย่าของ เอาความที่ร่างกายกูเป็นยังไงวะ กูจะไปต่อแค่นี้หรือกูจะพอแค่นี้กับร่างกายกูหรือกูจะตุยก็ช่างกูอะไรเงี้ยมันก็ได้ มันไม่มีใครไปฆ่าไปแกล้งหรอกคนป่วยอะ ไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้นแม่ก็บอกแล้ว ใช่ แม่ก็บอกแล้วว่าอย่ากลัว เพราะเราอยู่ตรงนี้บอกแล้วเมื่อคืนนะ เมื่อคืนเนี่ยจะเช้าแล้วแต่ตี 3ก็ยังพูด ใส่โทรศัพท์อยู่ว่าอย่ากลัว ไม่ต้องกลัว พูดให้รู้ว่าพวกเรายังอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกลับไปยูกิกลับไปถึงก่อน ก็บอกแม่พี่เมื่อกันว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยว จัดการให้ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนดีอะไรนะ แต่ด้วยความรู้สึกที่คือลูกเราก็ห่วงเขาเราก็ห่วงเหมือนลูกมันก็เลยมาอยู่น้ำกันได้มากมาแพงกันแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแม่อุ้มจะลงไลฟ์9 โมงจะลงไลฟ์ก็จะ standby ของ ปลุกลูกอาบน้ำอาบท่า ไปสนามบินแล้วไปต่อเลยเด้ ค่อยเป็นแบบนี้นะคะใครมาอยู่กับค่อยก็เกิด ไม่มีความสุขไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เชื่อว่าเขาก็มาสัมผัสครอบครัวเราแล้วเขาก็รู้นะว่าครอบครัวเราจริงใจ เขาก็คุยกับเราทุกเรื่องเหมือนกันนะ เขาก็คุยกับเราแทบจะทุกเรื่องนะ แม่อุ้มรู้หมด ว่าเขารู้สึกอะไรอย่างนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> ที่วันนี้เป็นยังไงบ้างหน้าไหมวันนี้ เขาก็น่าจะรู้แหละว่าฉันก็ยังมีเหลือ ยังมีที่ให้ปรึกษาอยู่บ้างเราก็ต้องเป็นที่ปรึกษาให้ลูกได้บ้างอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่า เฮ้ยไม่ได้ถ้าเป็นคนอื่นก็จะบอกว่าอะไร ใช่ยูกิพูดแบบนี้บนเวทีมันยังมีคนแทนขอบคุณนะคะ แต่ถ้าเธอเป็นอะไรไปมันจะมีใครแทนเธอได้ไหม เขาก็สตันคำพูดน้องเขานั่งคิดแล้วฉันจะกลับยังไงวะ ก็เลยตั้งสติคิดอะไรไม่ออกให้โทรหาตลอดทางนี้สามารถจัดการให้ได้ บอกเลยว่าแม่กับพ่อจัดการให้ได้ ห่วงเรื่องเงินเหรอไม่ต้องห่วง ถ้าห่วงเรื่องเงิน เราจะจัดการให้ กับอีแค่ค่ารถมา มันไม่ถึง 30,000 หรอกมั้งที่จะเหมามา จากประจวบมาเนี่ย ขั้นพ่อกับแม่ใจใหญ่ใส่เจ้าต้องใจใหญ่เด้ไม่ว่าสิ เจ้าต้อง ดูแลตัวของเด้ เป็นอะไรไปไม่มีใครช่วยเหลือได้นะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่นาลีขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะจิ้มได้เลย กาแฟอุ้มรักจัดความรักความอบอุ่นและความใจใหญ่เสมอ คอยเสียค่าที่พักไปเท่าไหร่คอยยังบ่ปากเลยว่า ลูกแคนเซิลได้เลยจ่ายค่าเครื่องบินเพิ่มเที่ยวบินไม่มีได้เลือกเที่ยวบินที่ พาราสูงด้วยซ้ำพรุ่งนี้ อยู่ที่ประจวบเข้าโรงพยาบาลที่ประจวบค่ะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้หมอให้ออกหรืออะไรยังไง ไม่แน่ใจ เขาก็ขยับตัวไม่ได้นะตอนเขาโทรมาเขายังขยับตัวไม่ได้นะ เขาจะให้ว่ายังไงให้ยายว่าไงจะไปต่อยังไงเรา ใช่ เราบอกลูกว่า ค่อยหา ค่อยคิดค่อยๆหาก็ได้ เขากลัว ว่า เขาจะไม่ได้ทำงานอีกถ้าเขาแบบ ไม่ไปงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวทุกอย่างอะ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว พวกเราอยู่ตรงนี้ เราไม่ทิ้งคุณแน่นอน ให้ความมั่นใจไปแล้วนะ พูดแล้วนะว่าไม่ทิ้งคุณแน่นอน เราไม่รู้หรอกว่าเขาเจออะไรมาบ้างแต่ว่า เรารู้แค่ว่าความรักความเป็นห่วงอ่ะมันเกิดขึ้น เพราะเราเป็นแบบนี้ จริงเด็กทุกคนในทีมเราไม่สบาย ตอนนั้นเอาตั้งแต่อยู่มีแชทมีเฟิร์สมีหยก มีบอลเด็กทุกคนก็คือแม่อุ้มจะ ส่งเข้าโรงพยาบาลให้หมด คือไม่ต้องได้ยุ่งเลยแล้วให้หายให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ย อ๋อไฟดับ ห่วยนี่แหละคือ กูแก้ว แม่อุ้มอยู่ที่รีสอร์ท แม่อุ้มขับรถไปฮอดเพื่อให้พ่อตุ้มได้นอนยานมาทันงานตอนอ่อนน่ะล่ะแม่อุ้มก็ต้องอยู่กับหมาหน่อย แล้วก็อาบน้ำเก็บของถ่าเขาเพื่อกลับมาอุดรว่าสิไม่เฮ็ดธุระมื้อนี้เต็มๆแต่พี่ๆเขาโรงพยาบาลก่อน ก็เลยสิส่งน้องยู่ขึ้นเครื่องแล้วข่อยก็สิขับรถตามไปเพื่อ standby ว่าลูกสิเอาจังไดสิเป็นจังไดต่อ ข่อยบ่รู้สถานการณ์ข้างหน้าเด้อตอนนี้ ข่อยบ่ได้ไห้เพราะเรื่องนี้เด้ข่อยแสบตา แสบคักเดี๋ยวนี้ข่อยสุมหยังกระโดด ว้าว ข่อยตื่นขึ้นมา ตาก็ปูดปูรูเพิ่นควรมันมาน่ะ เพิ่นก็บ่สุมกับบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีการจัดการขยะ ก็เลยได้อยู่รีสอร์ทหมาน้อยข่อยอีก4ตัว บ่มันบ่มีรถเก็บขยะเขาจะต้องเผาบ้านเฮียนไผเฮียนมันแหม ของข่อยนี่จ้างเขาเจ้าออกไปเด้ น้องอยู่ขึ้นเครื่องช่วงบ่ายกับน้องเฟิร์สค่ะหาเครื่องได้ช่วงบ่าย พรุ่งนี้วันเนี้ย แสบแล้วจะตื่นข่อยจมแสบตาตั้งแต่ข่อยตื่น คิ้วว่ามันล่ะ แม่ไม่ได้ให้เรื่องพี่ๆเลย ไม่ได้เล่าให้ได้นี่เว้าเรื่องความสัจธรรมความจริงเว้าเรื่องความจริงกับลูกเว้ากันมาตลอดว่าอย่าบืนเด้อขอบคุณนะคะยืนยันมาได้เลย โอ้ ควรอยู่หลังใดวะ ชิวความหนาจะพลาสติกความได้เนี่ย แม่พี่มาละโทรมาบอกว่าบักหลาเขาโรงพยาบาลแล้วว่าเราถ้าเราไป มันกะ เจอจากหาแลนเพราะว่าเราโตคนเดียวอยู่อุดร แกไม่ได้เข้าไปด้วยแกบอกว่าถ้าไปแกจะไปสิ้นเดือน แกน่าจะติดธุระ ขอบคุณนะคะขอบคุณเด้อแกติดธุระ เอ็นดูลูกด้วยนะคะ ลูกมาซอยงานพี่อ้อบอกว่าเนี่ย แม่อุ้มกับฝ้าวขับรถซอยตัวเองก็เจ็บอยู่นะขายังเจ็บอยู่นะแม่อุ้มยังหัวเข่าไม่หายนะ แต่ก็บืนขับรถมาเพราะพ่อตุ้มจะนอนพักพ่อตุ้มเขาไม่ไหวแล้วเขาจะหลับในแล้ว มัน200 โลสุดท้ายอ่ะ200 กลมสุดท้ายค่อยก็แบบ speed ให้เลย เอาเตี๋ย ก็คือคุยกันกับลูกแหละหลังจากแม่พิมพ์โทรมาเขาก็ยูกิก็สะตื่นขึ้นมาโทรหากันเขาทิ้งข้อความให้กันแล้วก็โทรหาแฟนเขาแล้วก็ รับโทรศัพท์ ยูกิก็เพลียนอนมาในรถ พอนั้นเขาก็คุยกันเขาบอกตัวเองเขาอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยหมอยังไม่ได้ตรวจเขาเลยว่าซั่นเอ้า ยังไง ถ้าอย่างนั้นหนูยกเลิกทริปเที่ยวเพราะว่าเราว่างตัวเองอยู่ไหนเขากลับอุดรว่าแม่จะมาดูบ้านแล้วก็ มาสั่งงานอะไรมาทำธุระให้เสร็จเนี่ยวันที่20เนี่ยแล้ว21พรุ่งนี้เช้าเราจะไปพักที่เขาใหญ่กันเพราะน้องโยอยากพักผ่อน เขาก็คุยกันแล้วเขาก็บอกตัวเองไม่เข้ากรุงเทพมาเหรอเขาเล่นที่ชุมพรเสร็จแล้วเขาเข้ากรุงเทพเขาอยากเจอเขาก็คุยกันนะตอนแรก แต่ว่าน้องโยบอกว่าเขาอยากพักผ่อนเพราะว่าเขามีงานที่วันที่24ที่สระบุรี เขาก็อยากต่อแบบหาแรงบันดาลใจแต่งเพลง อยากพักสมอง ตามมาสิเขาก็คุยหยอกล้อกันอยู่ว่าให้เธอตามมาสิเธอลางานตามมาสิเขาบอก สักพักเขาบอกฉันอยากตามมาเลยลายังไงอ่ะต้องไปกลับไปบุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันเขาก็งานเขาเนาะ ก็ไม่เป็นไรน้องก็ไม่บ่น้องบ่แอลเห็นไหมก็น้องอยากพักน้องก็จะ กระจองที่พักเอง ก่อนน่ะเนี่ย 2-3 มื้อแล้วเราจองที่พักนะ บ้านพักที่หมาเข้าได้จองมันก็จะแพงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มค่าหมูค่าหมาอะไรเงี้ย ทีเนี้ยก็เลยแบบจอง2 วัน ว่ะ จ่ายไป2 คืน แล้วก็เลย บอกว่าหนูจะกลับ ยังไงก็ไม่รู้ละกลับให้ถึงกรุงเทพก่อนเขาบอก standby ที่กรุงเทพก็เลยจองตั๋วเครื่องบินให้พี่เฟิร์สจองให้กลับพร้อมพี่เฟิร์สตอนแรกเฟิร์สจะกลับคนเดียว เอา flight เฟิร์สได้ไหมขอ flight เฟิร์สมันก็ต้องเพิ่มเพราะว่ามันจะไป flight นี้ อันเนี้ย อาจจะคนละที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอให้เป็น flight เดียวกับเฟิร์สได้ไหมเพราะเฟิร์สน่ะเขาจะไม่พักกับเราที่เขาใหญ่อยู่แล้วเขาจะไปเที่ยวกับครอบครัว เขาครอบครัวบิ๊ก ทะเลเขานัดแม่ย่าเข้ามาเนาะแม่บิ๊กมาแล้วก็จะพาแม่บิ๊กไปเที่ยวทะเลเขาบอก แล้วทีเนี้ยก็เลยจะแยกกันเที่ยวก็เลยจะฝากน้องไปกับเฟิร์ส เราก็จะพอถึงสนามบินอุดรปุ๊บเราพ่อกับแม่ก็จะตีรถจากอุดรไปกรุงเทพเลยอาจจะถึงค่ำปัญหาคือเราจะถึงค่ำเราจะให้ยูกิถือกุญแจบ้านกุญแจรถไปเผื่อพีพีตัดสินใจว่ามาจากทางโน้น แล้วหรือมาเข้าโรงพยาบาลต่อที่นี่หรืออะไรยังไงหรือยังอยู่ที่นู่นแล้วไม่มีใครไปรับเราไปแล้วอาจจะไปรับเอง รอฟังสถานการณ์นะคะว่ายังไงหรือว่าพีพีไหวขึ้นงานคอนเสิร์ตต่อได้เราจะดูสถานการณ์อยู่ตอนนี้ เขาก็ขึ้นฮอดกันคนมีครูเนาะสัว เราเดาสถานการณ์ข้างหน้าไม่ถูกเพราะพี่พีหาคนแทนไม่ได้ ด่วนๆน่ะเห็นไหมเมื่อคืนก็ต้องให้แบบเจอาขึ้นคนเดียวเพราะมันเป็นด่วนเป็นงานเสร็จงานแรกไหมตอนเสร็จงานแรกเขาคุยกันอยู่นะเขาก็ไม่เหมือนว่าจะได้เป็น เขามาอยู่ดีๆเขาขยับตัวไม่ได้ครับผมขยับไม่ได้เลยเจ็บมาก นั่นแหละปัญหามันเกิดแล้วตอนนี้ก็ภาวนาว่า ขอแค่กล้ามเนื้ออักเสบ สบายดีแม่อุ้มสบายดีสบายดีค่ะสบายดี จิ้มได้เลยนะคะเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วจะไปดูบ้านจะไปไหว้พระ จะ standby ทุกอย่างแล้วก็ ไม่น่าจะทันอะไรสักอย่างเลยตอนนี้ เอาสถานการณ์ของลูกไว้ก่อนเราก็เป็นห่วงคนทางโน้น เกิดฉุกละหุก มันจะได้จัดการปัญหาให้กันได้ทันนะเอาเรื่องฉุกละหุกก่อน นั่นแหละเราไม่รู้เลยว่าคืออะไร ดูว่าถ้าเขาไหว ก็ให้ไหวจริงอย่าเป็นไหวแบบเฟื่อนๆใช่ค่ะ นั่นแหละ น้องจะเดินทางบ่ายนี้เพราะว่าพี่ยังอยู่ที่ประจวบอยู่ แต่ยังไงจะย้ายจะมาตรวจที่กรุงเทพไหม จะอะไรยังไงจะให้น้องไป standby ไง ใช่ น้องก็เลยบอกว่าโอเคฉัน cancel ฉันไม่เที่ยวแล้วเขาใหญ่คือฉันจะไปดูแลเธอเธอจะยังไงฉันจะไป standby รอ ทางนั้นก็สองจิตสองใจว่าฉันอยากหายและฉันอยากไปกับทีมต่อฉันอยากทำงานต่อ แต่น้องก็บอกว่าถ้ามันไม่หายล่ะ เอายังไง ถ้ามัน ยังเจ็บอยู่ทำได้ไหมแต่เมื่อคืนเขาก็ยินว่าเขายังเจ็บอยู่ ก็บอกเลยว่าอย่าฝืนนะลูก เขาก็พูดเรื่องที่สิ่งที่เขากลัว1 2 3 4 5มาให้เราฟัง แล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัว พวกเราอยู่ตรงนี้ เราพร้อมช่วยเหลือเราพร้อมแก้ไขให้คุณ บอกมาขอให้บอก ขอให้เรา พร้อมเปิดใจจะให้เราช่วยเหลือคุณไหมแค่นั้น ไม่ต้องกลัวว่าจะอยู่คนเดียวไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราจะช่วยเหลือเราบอกแล้ว พ่อกับแม่พร้อมที่จะ ช่วยให้สุดที่สุดเหมือนลูกตัวเองนั่นแหละ ให้ความมั่นใจไปแล้วเมื่อคืน นะแม่อุ้มขออนุญาตลงไลฟ์เลยแล้วกันเพราะว่าต้องเตรียมของนะ ทุกคนขออนุญาตนะคะใครจะจิ้มก็มาจิ้มที่หน้า showcase ได้เลย แล้วก็ จิ้ม ถ้าจะจิ้มก็ หรือไม่ก็บ้านฟ้า ใครที่ไม่ทันไลฟ์ คือหน้า showcase ก็ยังเป็นพาราที่ยังไหลอยู่ โอเคขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ